บรรยากาศสดๆที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของการไต่สวนพยานผู้คัดค้านแก้ไขรัฐธรรมนูญขัดมาตรา หกสิบแปด ก็เริ่มอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ โดยผู้ร้องที่หนึ่งยืนยันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าข่ายล้มล้างสถาบัน ขณะที่ผู้ถูกร้องซักค้านประเด็นการเข้าร่วมการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของผู้ร้องทั้งที่เห็นไม่ถูกต้อง เราจะไปติดตามบรรยากาศสดๆนะคะ จากคุณพัชยามหัทโนธรรม รายงานสดจากหน้าศาลรัฐธรรมนูญเชิญค่ะ
ค่ะคุณชุติมาคะผู้ถูกร้องยังซักค้านผู้ร้องนะคะโดยขอความชัดเจนค่ะว่ามีประเด็นใดที่เข้าข่ายการล้มล้างการปกครองขณะที่นายวิรัตกัลยาสิริก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการไต่สวนนะคะโดยบอกว่าจะนำซีดีภาพและเสียงของนายจตุพรพรหมพันธ์นายใจอึ้งภากรรวมไปถึงนายจักรภพเพ็ญแขไปประกอบการไต่สวนเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าการกระทำของบุคคลทั้งหมดนั้นเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองค่ะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์พิจารณาไต่สวนพยานบุคคลฝ่ายผู้ร้องกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด หรือไม่ โดยพยานผู้ร้องที่เข้าไต่สวนมีจำนวนเจ็ดคนค่ะประกอบด้วยพลเอกสมเจตบุญถนอมนายวันธงชัยชำนาญกิจนายวิรัตกัลยาสิรินายวรินทร์เทียมจรัสนายบวรยศินทรนายสุรพลนิติไกรพจน์และนายเดชอุดมไกรฤทธิ์ ก่อนการไต่สวนนะคะนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญได้มอบหมายให้นายนุรักษ์มาประณีตและนายบุญส่งกุลบุปผาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ดำเนินกระบวนการพิจารณาจากนั้นคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจึงได้เริ่มกระบวนการไต่สวน พยานปากแรกก็คือพลเอกสมเจตบุญถนอมค่ะโดยมีนายวัฒนาเส้งไพเราะเป็นผู้ซักค้านโดยเฉพาะในประเด็นที่ระบุว่าเหตุใดเมื่อไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นจึงเข้าร่วมตลอดกระบวนการการแก้ไข พลเอกสมเจตยืนยันนะคะว่าแม้เข้าร่วมกระบวนการแต่ก็แสดงเจตนารมณ์ไม่เห็นด้วยโดยลงมติคัดค้านเพราะมองว่าเป็นการล้มล้างเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญไม่แตกต่างจากการรัฐประหารและก็ยังดำเนินการผิดปกติอาจนำไปสู่ภัยร้ายแรงต่อประเทศคือการฉีกรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และยังกังวลกรณีที่มีการให้อำนาจประธานรัฐสภามากเกินไป จากนั้นเป็นการซักค้านโดยนายชูศักดิ์สิรินินผู้แทนผู้ถูกร้องที่สามนายโภคินพลกุลที่มุ่งเน้นไปเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เข้าข่ายการล้มล้างการปกครองจึงต้องการความชัดเจนว่าการกระทำใดของผู้ร้องที่เข้าข่ายและพยายามชี้ให้เห็นว่าที่ผ่านมาก็มีกระบวนการแก้ไขแบบเดียวกันและยังมีการพูดถ้อยคำที่ว่าให้รับไปก่อนแล้วค่อยแก้ไขทีหลังโดยได้มีการขอพาดพิงไปถึงนายจรัญ ภักดีธนากุลหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ด้วย โดยพลเอกสมเจตก็ตอบการซักค้านนะคะโดยหยิบยกกรณีการปราศัยของแกนนำพรรคเพื่อไทยและอดีตสสพรรคพลังประชาชนในหลายเวทีว่ามีคำพูดไม่เหมาะสมโดยเฉพาะการเปรียบเทียบการปกครองกับประเทศอื่นที่ส่อเจตนาล้มล้างสถาบันอีกทั้งยังมีการปราศัยพาดพิงองค์กรตุลาการโดยเป็นไปในลักษณะไม่ต้องการให้มีองค์กรเหล่านี้อีกในประเทศไทย ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญในลักษณะเดียวกันในกับในอดีตยอมรับว่าเคยมีแต่อ้างว่าเป็นไปตามบริบทแวดล้อมของสังคมขณะนั้นซึ่งแตกต่างจากการแก้ไขในปัจจุบัน ขณะที่นายจรัญเองก็ชี้แจงประเด็นที่ถูกพาดพิงนะคะว่าไม่ได้พูดให้รับรัฐธรรมนูญตามเงื่อนไขที่มีการกล่าวอ้างค่ะ
ตอนจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านเคยอ่านคำสัมภาษณ์ตอนนั้นมันจะมีคำว่ารับไปก่อนแล้วแก้ทีหลัง ท่านท่านเคยได้ยินไหมครับท่านพลเอก
ผมได้ยินแต่ผมไม่เคยพูดครับ
แปลว่ามีมีการพูดเรื่องนี้ถูกไหมครับ
เคยได้ยินแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นผู้พูดครับ
แล้วรัฐธรรมนูญสองห้าสี่เก้าเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดไม่รับแล้วท่านเลขาธิการท่านเคยเป็นเลขาธิการคมช.เป็นคณะคมช.ไปเขียนรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้าประชาชนไม่รับแล้วเนี่ยคมช.บวกครม.เอารัฐธรรมนูญฉบับใดฉบับหนึ่งมาใช้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ผมอันตอนนั้นมันเป็นอำนาจของรัฐาธิปไตย นะครับรัฐธรรมนูญจริงๆจะทำอะไรก็ได้แต่ขณะนั้นเราทำโดยยึดหลักประชาธิปไตยครับ
ประธานโทษครับแสดงว่าขณะนั้นก็กระแสว่าให้รับไปก่อน
ขอเรียนว่าผมไม่ได้เป็นคำพูดจากผมครับ
ครับ ผมขอประทานโทษท่านท่านศาลที่เคารพโดยเฉพาะท่านจรัญ นะครับภักดีธนากุล ท่านจรัญเคยให้สัมภาษณ์ตอนนั้นนะครับ บอกว่าเออรับไปก่อนเราจะได้หลุดพ้นจากอำนาจคมช.อำนาจรัฐประหารและแก้ไม่ยาก แก้เพียงมาตราเดียว ประธานโทษนะครับท่านจรัญด้วยความเคารพครับ ท่านเคยให้สัมภาษณ์เช่นนี้ท่านท่านได้เคยเห็นไหมครับ
ผมว่า คำถามนี้
ท่านท่านประธานครับขออนุญาตชี้แจงนิดหนึ่ง ผม เรียนตอนนั้นเนี่ยว่าเราถ้าไม่ได้รัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์เราจะไม่พ้นจากระบบ ปฏิวัติรัฐประหาร นั้นก็ น่าจะต้องรับรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์ไปแล้วถ้าเห็นว่าไม่เหมาะไม่ควรตรงไหนก็ให้แก้ไขเพิ่มเติมได้ แต่ไม่ได้บอกว่าแก้ไขมาตราเดียวเท่านั้นแบบสองเก้าหนึ่ง แบบยกเลิกทั้งฉบับ อันนี้ต้องขอเรียนให้ชี้แจงให้ให้ท่านเข้าใจความหมายที่พูดนะฮะซึ่งมันคนละประเด็นกับในคดีนี้
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าแก้ไขมาตรานั้น ร้อยมาตรา ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าสังคมจะได้ ตรวจสอบและแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการแก้ไขแต่ละประเด็นแต่ละมาตราเพราะว่า
ย้อนกลับไปดูกันที่ก่อนการไต่สวนนะคะได้มีการแสดงความคิดเห็นของฝ่ายผู้ร้องและผู้ถูกร้องค่ะนายสมชายแสวงการสวสรรหาในฐานะผู้ติดตามผู้ร้องที่หนึ่งยืนยันนะคะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เปิดทางให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรเข้าแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นการแก้ไขทั้งฉบับเข้าข่ายการล้มล้างสถาบันพร้อมเรียกร้องไปยังรัฐบาลหากจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ควรแก้ไขเป็นรายมาตราและควรชี้แจงรายละเอียดให้กับประชาชนรับทราบหากมาตราใดเป็นมาตราสำคัญก็ควรทำประชามติก่อนการแก้ไข
เพราะฉะนั้นการไปล้มรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแล้วก็อ้างว่ามีคณะบุคคลใหม่สสรมายกร่างกติกา ที่ไม่มีกรอบเลยเนี่ยเป็นอันตรายที่เรียกว่า จะเป็นการพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินได้และอันนี้เนี่ยถือเป็นการ ทำลายการปกครองนะครับคณะรัฐประหาร ทุกครั้งเนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็ต้องล้มรัฐธรรมนูญฉีกรัฐธรรมนูญก่อนเพราะว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของประเทศอันนี้แบบเดียวกันถ้าเราปล่อยให้มีการฉีกรัฐธรรมนูญก็เหมือนการรัฐประหารเลยรัฐธรรมนูญ
ด้านพลเอกสมเจตนะคะในฐานะผู้ร้องที่หนึ่งก็เชื่อว่าการที่รัฐบาลแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นการปลุกระดมตามนโยบายประชานิยมและชัดเจนว่าทำเพื่อคนคนเดียวพร้อมยืนยันว่าการยื่นคำร้องคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นการทำในฐานะประชาชนที่รักประเทศชาติไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง ขณะที่นายชูศักดิ์ค่ะบอกว่าจะต่อสู้ตามกระบวนการของกฎหมายเพราะไม่มีอะไรต้องกังวลแต่ว่าผู้ร้องทั้งหมดเพียงแต่จินตนาการไปเองเท่านั้นว่าจะขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ซึ่งกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านมาถึงแค่วาระที่สองยังไม่มีการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรและไม่เกี่ยวกับการล้มล้างการปกครองและไม่ได้มีการให้อำนาจประธานรัฐสภามากเกินไปตามที่ผู้ร้องกล่าวหาด้วย ส่วนนายวิรัตกัลยาสิริสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะผู้ร้องที่สามเปิดเผยว่าได้เตรียมซีดีภาพและเสียงการแสดงความเห็นของนายจตุพรพรหมพันธ์นายใจอึ้งภากรและนายจักรภพเพ็ญแขที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เข้าข่ายการล้มล้างสถาบันความยาว ยี่สิบ นาทีมาชี้แจงต่อศาลพร้อมแสดงความมั่นใจค่ะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้จะเข้าข่ายล้มล้างสถาบันตามที่ได้ยื่นคำร้อง และบรรยากาศโดยรอบศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่เช้านะคะกลุ่มผู้ชุมนุมกองทัพปลดแอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยังคงปักหลักชุมนุมให้กำลังใจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบริเวณสวนหย่อมด้านหน้าสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญค่ะส่วนการรักษาความปลอดภัยนะคะมีกำลังตำรวจปราบจลาจลหนึ่งกองร้อยหรือหนึ่งร้อยห้าสิบนายดูแลสถานการณ์ด้านในและด้านนอกขณะที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องได้จัดกำลังห้าสิบนายดูแลสถานการณ์ทั่วไปค่ะ สำหรับการไต่สวนในวันนี้นะคะตุลาการตั้งสี่ประเด็นในการพิจารณาค่ะประกอบไปด้วยนะคะอำนาจในการฟ้องคดีตามมาตรา หกสิบแปด วรรคสองหรือไม่การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนั้นสามารถทำได้หรือไม่การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มีปัญหาว่าเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่และหากว่ามีการกระทำดังกล่าวเป็นเหตุให้ต้องมีการยุบพรรคหรือไม่ค่ะซึ่งตอนนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็พักการไต่สวนก่อนที่จะมีการไต่สวนกันอีกครั้งนะคะในช่วงบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะคุณชุติมาคุณเกษรีคะ